สวัสดีครับ ผม Zen Kaewsalee ครับ วันนี้ผมจะมาฝึกอ่านกอไก่ถึงฮอนฮูกและก็อะอาอุอีอึอือครับ
อ่ะ
ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่แล้วขอขวดขอเหล้า
ช้า
คอควายทำหน้า คอคนขึนขันคอรักขันข้างขวางองูใจกล้าอาจารย์ใช้ดีชอชินตีดันชอช้างวิ่งหนีซอโซ่ล่ามทีจอกเชอคู่กัน ยอหญิงโสภาดอเฮียดาสวมพันตปตัดถนฐาน
ๆหุนหัน
หุนหันทอฐานเข้ามารอทอนามนโทหน้าขาวทอพุทเท่าเดินต้นนอนเนนไม่มอนดอเด็กต้นนิมนต์ตอเต่าหลันตุนทักถุนแบกขนทอทหารอดทนทอทนคนนิยม นอหนูขวักไขว่บอใบไม้ทับถมปลาปลาตากลมพอพึ่งทำรันฝฝาทนทาน พอพานวานตั้นพอฟันสะอาดจัดพอสะเพาการใบมอมาคัดดอยักษ์คิ้วใหญ่รอเรือพายไปรอลิงแต่เล่าวอแหวนลงยาสันจลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาสอเอาขนาดหอหีบสายผ้าลอยจุฬาเข้าพยนต์ออ่านเงินนอนฮอนฮูตาโต
ขยับไปขยับไปทางนู้นนี่เออ
จะไม่จะ
ไหนชี้อะ
อะอาอี
อา อิ
อีอึอือ
อือ
โอโอ
ไม่ใช่สิอืออือเนี่ย
อืออือ
ทีละตัวนี่อูอู
อูอู
อูอู
อู
เอเอ
เอเอ
แอะแอ
แอแอ
โอโอ
โอโอ
ชี้ด้วยออ
ออ
นี่อออยู่นี่เอ
เอเอ
เอนี่เออยู่นี่เอ
เอเอ
เอียเอีย
เอียเอีย
เอือเอือ
เอือเอือ
อัวอัว
อัวอัว
ไอ
ไอ
ไออัม
อัม
ไอ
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 เอา
เอา
ลึลือ
ลึลือ
รึรือ
ลึ
ริ้นริ้นอ่ะริ้นรึรือ เอาไหมอะเอาไหมอะ
อะอา
อีอีช้าช้าชี้ด้วยอะอา
อี อะอาอีอี
ช้าช้าอะอา
อือ อะอา
อีอี
อีอี
อืออือ
อืออือ
อูอู
อูอู
เอเอ
เอเอ
แอแอ
อะอา
โอโอ
โอโอ
ออ
ออ
เอเอ
เอเอ
เอียเอีย
เอียเอีย
เอือเอือ
เอือเอือ
ไหนเอือไหนเอือ
จะเอือ
เอือ อัว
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 อัม
อัม
ไอ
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 เอา
เอา
ลึลือ
ลึลือ
อันนี้ไม่ต้องหันลิ้นหันลิ้น
ลึลือ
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 รึรือ
ลึลือ
ลิ้นหันไม่ได้รึ
ลึ
เอาใหม่ไม่เป็นไร เอาใหม่ก็ไก่ใหม่
ดัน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 
ก็ไก่ใหม่
ก็เอ๋ยก็ไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดขอเรือ
ขยับมา
ขออุบขอ
ขอควาย
ขวดขอควายเท่านาขอคนหินขัน
ชี้ด้วย
คอละคันขั้นขวางองูจะกล้าจะใช้ดีชอฉินตีจนชอช้างวิ่งหนีโซ่ลาบที่เชอกเชอคู่กันยอหญิงเสือพา
ดูชี้ชี้
ดชดาสวมพันตปตัด
หุนหัน
หุนหันทอฐานเข้ามาละทอนาวน หน้าเท้าขาพุทเท่าเดินนั่น นอนเรียนไม่มาน
ชี้ด้วยชี้ด้วย
ดอเด็กกันหนีมอน
ต่อเต่า
ต่อเต่าเหลือนตุ่น
มีสติ
ทอถุนแบกขนทอทหารอดทนทอทนคนนิยม นอหนูขวักไขว่บอใบไม้ทับถม ปอปาตะกลม พอพึ่งทำรัน พอฝาทนทานพอพาวานตั้นพอฟันสะอาดจัดพอสำเภากันใบ มาม่าคัด ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่เอาเรือพายไปลอลิงไต่เล่าว่าแหวนลงยาสัตว์ตะลาเงียบเหงาสดสีบทยาสัตว์เสือได้ข้างนอกหอยหีบสัตว์ผ้าละจุฬาข้าพยนตร์อ่านเนื้อนอนหอนหูตาโต
เอาขยับไป ช้าๆชี้ไปด้วย
เคยปะ
เอาใหม่
อะอา
อะ อา
อี
พูดตามพ่อ
อะอา
พูดตามอะอา
อะอา
พูดตามอะอาพูดตาม
อะอา
ให้พ่อพูดก่อนน้องเซนค่อยพูด
อะอา
อะอา
อีอี
อืออือ
อืออือ
เอเอ
อุอู
อุอู
เอเอ
เอเอ
แอะแอ
แอะแอ
โอโอ
โอโอ
ออ
ออ
เออเออ
เออเออ
เอียเอีย
เอียเอีย
เอือเอือ
เอือเอือ
อัวอัว
อัวอัว
อัม
อัม
ไอ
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 เอา
เอา
ลึลือ
ลึลือ
รึรือ
ลึลือ
รึรือ
ลึลือ
เอาไหมอะอา
อะอา
ชี้ด้วย
อะอา
อีอี
อีอี
อืออือ
อืออือ
อุอู
อุอู
เอเอ
เอเอ
แอะแอ
แอะแอ
โอโอ
โอโอ
ออ
ออ
เออเออ
เออ
เอียเอีย
เอียเอีย
เอือเอือ
เอือเอือ
อัวอัว
อัวอัว
อัม
อัม
ไอ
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 เอา
เอา
ลึลือ
ลึลือ
รึรือ
ลึลือ
อีกสองรอบอะอา
อะอา
อีอี
อีอี
อืออือ
อืออือ
อุอู
อุอู
เอไอเอเอ
เอเอ
แอะแอ
แอะแอ
โอโอ
โอโอ
ออ
ออ
เอเออเออเออ
เออเออ
เอียเอีย
เอียเอีย
เอือเอือ
เอือเอือ
อัวอัว
อัวอัว
อัม
อัม
ไอ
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 เอา
เอา
ลึลือ
ลึลือ
รึรือ
ลึลือ
นับให้พ่อดูมีกี่ตัวช้า
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26
25 26
27 28 27 28 29 30 31
เอาใหม่ไม่ใช่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
12
12 13 14 15 16 17 8 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
เท่าไหร่
30
ไม่ถูก เอาใหม่ นับดีๆ
1 2 3 4 5 6
ชี้ดีๆ
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22
ช้า
23 24 25 26 27 28 29 30
30 31 32
32
นะเห็นไหมไม่มีสติ เอาใหม่อะอา
อะอา
อีอี
อิอี
ชี้ดีๆอึอือ
อึอือ
อุอู
อุอู
เอเอ
เอเอ
แอะแอ
แอะแอ
โอโอ
โอโอ
ออ
ออ
เออเออ
เออเออ
นี่เออสระเออนี่เอียเอีย
เอียเอีย
เอือเอือ
เอือเอือ
อัวอัว
อัวอัว
นี่สระอำอำ
อำ
สระไอไม่ม้วนสระไอ
ไอ
สระไอไม่มาลายสระไอ
ไอ
แล้วก็สระเอา
สระเอา
ลึ
ลึ
ลือ
ลือ
รึ
ลึ
รึ
ลึ
ต้องให้พี่แซกสอนรือ
ลือ
กลับไปอ่านกอไก่นับว่ามันมีกี่ตัวนับก่อนครบไหมนอนี่นับ
1 2 3
ช้าๆนะไม่ถูกนับผิดกี่รอบนะ5 รอบ
5 6 7 8 9 10 11 12
มีสติ
13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44
กี่ตัว
44
อ้าวอ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกรอบสุดท้าย
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดขอเหล้าขอควายเท่านาขอคนขืนขันขอละคันข้างขวางูใจกล้าทอจานใช้ดีชอฉินตีดันชอช้างวิ่งหนีซอโซ่ล่ามทีชอกเชอคู่กันดอหญิงโสภาดอชิดาสวมผ้าตอประตัด
หุนหัน
หุนหันทอฐานเข้ามาละทอนามุนโทหน้าจะทอพุทเท่าเดินย่อนนอนเนไม่มาดอเด็กตั้นนิมนต์ตอเต่าหลานตุ้นทอถนแหวกขนทอทหารอดทนอทนคนนิยมนอหนูขดไข่โบเป็นไม้ทับถมปลาปลาตากลมปอปลา
ไหนปอปลา ปอปลาอยู่ไหนนอหนูอยู่ไหน
ปอปลาตา
นอหนู
กลม พอพึ่งทำรัน พอฝาทนทานพอพานวานตั้น ฟอฟันสะอาดจันพอสำเภากันใบ มาม่าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไป ลอเล่นไปลา วอแหวนลนยาสอสลางยี่อ๋อสรสีหนวดยาสอเสือดาวขดอนหีบใส่ผ้าเราจุฬาข้าวเผือกพออ่านเดือนนอฮอนฮูตาโต้บายบายครับผม Zen Kaewsalee ครับ
ตบมือให้น้อง
บ๊ายบาย